สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 5 เนาะค่ะ พฤศจิกา มาเด้อ มาเด้อ พ.ศ. 67 เนาะค่ะ ยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่หมูสับ แกล้มแตง แกล้มอันหอมแขกเนาะค่ะ ใส่พริกอันเม็ดลงไป บ่มีน้ำกระเทียมดองก็ไม่เป็นไร ยำแบบง่ายๆ เนาะค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ มาเด้อจ้า ยำวุ้นเส้น แซ่บๆ แดดดีจ้ะ แต่ว่าหนาว 11 องศาข้างนอก เมื่อคืนเมื่อวานติดลบ กินเร็ว แต่ก่อนกินช้า อันนี้ทำงานก็เลยต้องกินเร็วๆ เนาะค่ะ ตั้งแต่ทำงานมากินเร็ว 3 ปีทำงาน 3 ปีครึ่ง ทำงานพักกิน พักกินขนมปัง พักกินน้ำ บางวันก็ไม่พัก 8 ชั่วโมงนะ คิดดูกินแต่น้ำจ้ะ บ่พักบ่หยุด แค่เฉพาะเข้าห้องน้ำแล้วก็หันใจ บางครั้งก็พัก ซื้อขนมกิน ขนมปัง บางวันก็พัก บางวันก็บ่พัก เมื่อใจเจ้าของหลาย มาเด้อค่ะเด้อ ยำวุ้นเส้นหมูสับแซ่บๆ พริกกะเหรี่ยง อากาศเย็น กินหอม ต้มหอมสด ถ้าคนไหนเป็นหวัดเนาะ ต้มหอมสดเด้อจ้ะเด้อ ต้มหัวหอมตัวเนี่ย สด ไม่ได้ใส่พริกผงเนาะค่ะ ไม่ได้ใส่พริกผงโรยลงไป แซ่บๆ นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะ อีกคำสองคำก็จะปิดคลิปกินหลังบ้านเนาะค่ะ ยังไงวันนี้ก็สาวไทยพามากินยำวุ้นเส้นหมูสับแซ่บๆเนาะค่ะ ไม่เห็นหน้ากันแล้วค่ะ เผ็ด เผ็ด <laughs> เผ็ด เอ้ย เผ็ด เผ็ด พริกจินดา พริกกะเหรี่ยง โอ้ย พูดผิด พริกจินดา พริกกะเหรี่ยง เอาเข้าไป พริกกะเหรี่ยงนะจ๊ะเด้อ พริกสด หั่นใส่แซ่บๆ เผ็ด อันนี้แหละ ชอบกินพริกกะเหรี่ยงมันหอมเผ็ด โอเค บ๊ายบาย